สวัสดีครับผมเจอเจอกันในศาสตร์ราหูพารวยนะครับศาสตร์ที่จะที่ จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแปรแปรเปลี่ยนเป็นเงินนะครับผม ในการใช้ศาสตร์เลขเจ็ดตัวเก้าฐานผสมผสานกับการ จรเดือนจรวันและผสมผสานกับการที่เอายามอัตการเข้ามาสอดแทรกเข้ามาแล้วค้นหาดวงดาวสี่ดวงดาวที่โคจรที่คิดว่าดวงดาวสี่ดวงดาวนี้ที่เข้ามาอยู่ในวัน อังคารที่ยี่สิบเก้าธันวานี้นะครับผม ดวงดาวดวงแรกคือดวงดวงดาวเขาเรียกอยู่เป็นหัวหน้ากลุ่มดวงดาวสุภเคราะห์ก็คือ ดาวพฤหัสบดีนะครับผมดาวแห่งมันสมอง ดาวแห่งการเรียนรู้การศึกษาดาวแห่งครูบาอาจารย์อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพุธก็คือดาวแห่งการคำพูดการเจรจานะครับดาวแห่งการสื่อสาร ตามต่อควบคู่กันมาคือดาวเสาร์นะครับอยู่ในกลุ่มดวงดาวอ่านะครับเป็นหัวหน้ากลุ่มดวงดาวบาปประเคราะห์นะครับดาว เกี่ยวกับด้านการอายุ อายุนะครับสุขภาพด้านกระดงกระดูกดูตัวนี้นะครับผมดูดวงดาวดวงนี้อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวศุกร์ดวงดาวดวงนี้ถ้าดวงดาวเสียก็ถือว่าค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องในเรื่องความรักและการเงินนะครับจับสองตัวสามตัวสุดท่านถนัดนะครับอาจารย์มีลิงก์ไลน์กลุ่มมีการวางตัวเลขแบบนี้มีการจับคู่ให้เรียบร้อยเลยนะครับ นะครับยังแถมยังมีไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับอขอเรียนเชิญนะครับ มาพิสูจน์กับผมได้ว่าผมหาหากับค่ากับข้าวได้จริงไหมนะครับช่องทางแรกไลน์ส่วนตัวนะครับ ศูนย์ หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง นะครับอีกช่องทางหนึ่งลิงก์ไลน์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนี้และเบอร์โทรนะครับนะครับบอกมาจากศาสตร์ราหูพารวยขอมาหาค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับขอเชิญนะครับย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ก็ดูแลสุขภาพกันดีให้ดีๆนะครับปิดมุ้งปิดแมสกันนะครับอ่า อ่านะครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปนับเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม